บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่2 อัลบะกอเราะห์ คลิปที่ 143
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
ซูเราะห์ที่ 2 อัลบะกอเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 286 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 146 อายะห์ที่ 146
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
คำแปล สำหรับบรรดาผู้ที่เราได้ประทานคัมภีร์ให้นั้น พวกเขารู้ถึงสถานที่ วงเล็บเปิด ที่ในตอนนี้ได้ถูกทำให้เป็นกิบละห์ วงเล็บปิด เป็นอย่างดี ดังที่พวกเขารู้จักลูกๆของพวกเขาเอง แต่ถึงกระนั้น พวกเขาบางคนก็ปิดบังความจริง ทั้งๆที่พวกเขารู้ดีอยู่ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 148 ของประโยคที่ว่า สำหรับบรรดาผู้ที่เราได้ประทานคัมภีร์ให้นั้น พวกเขารู้ถึงสถานที่ วงเล็บเปิด ที่ในตอนนี้ได้ถูกทำให้เป็นกิบละห์ วงเล็บปิด เป็นอย่างดี ดังที่พวกเขารู้จักลูกๆของพวกเขาเอง แต่ถึงกระนั้น พวกเขาบางคนก็ปิดบังความจริง ทั้งๆที่พวกเขารู้ดีอยู่ อรรถาธิบายว่า สำนวนอาหรับนี้ถูกใช้เพื่อแสดงให้รู้ว่า ใครคนใดคนหนึ่งสามารถที่จะจดจำอะไรได้ โดยไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยเกี่ยวกับลักษณะของสิ่งนั้น คำอุปมานี้ได้มาจากความจริงที่ว่า ไม่มีใครที่ไม่สามารถจำลูกของตัวเองได้ แต่ในที่นี้มันได้ถูกนำมาใช้เพื่อแสดงว่าพวกยิวและคริสเตียนที่มีความรู้ต่างก็รู้ความจริงด้วยกันทั้งนั้นว่า นบีอิบรอฮีมเป็นคนสร้างกะบะฮ์ เช่นเดียวกับที่พวกเขารู้จักลูกๆของพวกเขาเอง นอกจากนั้นแล้ว พวกเขายังรู้ความจริงอีกว่า วิหารศักดิ์สิทธิ์ที่นครเยรูซาเล็มนั้น ถูกสร้างขึ้นโดยนบีสุไลมาน หรือโซโลมอน ประมาณ 1,300 ปี หลังจากที่นบีอิบรอฮีมสร้างกะบะฮ์ ดังนั้น กะบะฮ์จึงมาก่อน และมีความเหนือกว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าที่จะเป็นเรื่องยากอะไรสำหรับพวกยิวและคริสเตียนที่จะรู้และยอมรับกะบะฮ์ว่าเป็นกิบละห์ ในแง่ของความจริงทางประวัติศาสตร์ ดังที่กล่าวมาข้างต้น จบอายะฮ์ที่ 146 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 121 ถึง 122 ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ